โอ้หมาดิ วันนั้นหมาลงไป
ครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ
ขึ้นไม่ได้
ตอนนี้ยืนอยู่ที่สระน้ำนะครับเป็นบ่อพักน้ำสำหรับที่ท่าน
หมาไป
เสี่ยสุพรรณปั๊มมาจากบ่อบาดาลแล้วเอามาพักไว้อย่างบ่อนี้นะครับ
ที่ดู
ท่านพักน้ำไว้ที่บ่อนี้เสร็จแล้วท่านก็สูบจากบ่อเอาไปลดโกโก้นะครับปรับสภาพน้ำความเป็นกรดเป็นด่างนะครับพื้นที่ตรงนี้ กว้างมากนะครับ ครับท่าน เฮียสุพรรณครับเดี๋ยวขออนุญาตครับสวัสดีครับท่านครับ ตรงนี้เป็นบ่อพักน้ำ
ครับ
ที่ท่านขุดไว้ ประมาณกี่เมตรครับเนี่ยตรงนี้บ่อนี้
เอ๊ะตรงนี้ประมาณ20คูณ20 เมตรนะครับประมาณลึกก็ประมาณ4 เมตรครับ
20 คูณ 20 เมตรลึกประมาณ10 เมตร
ประมาณ4 เมตร4 เมตร
4 เมตรลึกประมาณ4
ครับปูผ้าใบ
เมตร
ปูผ้าใบ
และ ท่านสูบน้ำจากบ่อบาดาลมา
ครับ
แล้วเอามาพักไว้
พักเพื่อปรับสภาพน้ำฮะ
ปรับสภาพน้ำความเป็นกรดเป็นด่างเพื่อปรับสภาพน้ำให้เป็นกลาง
ครับครับ
แล้วค่อยสูบไปลดต้น
โกโก้ครับ
โกโก้ เพื่อปรับสภาพน้ำก่อนเอาน้ำจากบ่อบาดาลมาพักไว้
ครับ
นะครับเพื่อปรับสภาพน้ำให้เป็นกลางไม่มีกรดไม่มีด่างเวลาเราไปลดต้นโกโก้แล้วโกโก้จะได้น้ำที่มีความสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะครับท่าน เสี่ยสุพรรณ นะครับที่ท่านทำไว้เป็นบ่อที่สมบูรณ์มากนะครับในพื้นที่ของท่านนะครับ
คือตรงนี้มันเก็บน้ำไม่อยู่แล้วต้องเอาผ้าใบมาลอง
ครับผม
นะฮะ ผ้าใบมาปู
ตรงบริเวณบ่อ ถ้าเราไม่มีผ้าใบ น้ำเขาก็จะซึมออกไป
ใช่ครับ
น้ำก็จะซึมออกไปหมดเพราะฉะนั้นต้องมีผ้าใบมารอง
ครับ
ขึงทั้งหมดเลยใช่ไหมครับท่านครับ
ครับหมดแล้วฮะเต็มครับ
เต็มพื้นที่เลย
เต็มพื้นที่เลย
อ๋อแล้วจะเก็บน้ำได้ดี
ครับได้ดี
โอเคเลยครับนี่ถือว่าเป็นเกษตร 4.0 นะ 5.0 ก็ว่าได้นะครับเกษตรอัจฉริยะจริงๆนะครับที่ท่าน เสี่ยสุพรรณ ตันนิติสุภวงศ์นะครับที่ท่านสูบน้ำบาดาลมาแล้วก็มาพักไว้ที่บ่อที่สระแห่งนี้นะครับท่านเตรียมความพร้อมในเรื่องของการปลูกพืชทุกอย่างไม่เฉพาะโกโก้นะครับน้ำตรงนี้ปรับสภาพให้เป็นกรดเป็นด่างปรับสภาพความเป็นกลางนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปลดพืชทุกชนิดที่เราปลูกอยู่บริเวณในสวนของท่านในลานมันสมเด็จพืชผลหนึ่งพี่น้องเกษตรกรครับเรา ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างท่านเสี่ยสุพรรณแต่ท่านมีแนวคิดแล้วก็สามารถที่จะบอกพี่น้องเกษตรกรได้ว่าถ่ายทอดองค์ความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งเป็นอัจฉริยะในการปลูกพืชในสมัยนี้
ตรงนี้ตอนนี้มันอัดน้ำได้
นะครับเนี่ยฮะท่าน
ถ้าเราไม่เปิดก็ต้องรับ
มาบอกท่านได้เลยนะครับท่าน ครับ
3 นิ้ว
นี่ครับ เป็นบ่อบาดาลที่เราเอาน้ำมาแล้วมาพักไว้ที่บ่อที่สระแห่งนี้นะครับ ท่าน สุพันธ์ครับ
ครับ
แนวคิดนี้ปกติเราไม่ค่อยได้เจอที่ไหน
ครับ
ที่บริษัท JPY ไปก็เห็นแต่บ่อเห็นแต่สระโดยทั่วไปแล้วก็มีน้ำมาใส่
ครับ
ตรงนั้นใช้ได้แต่ตรงนี้ที่มีแนวคิดที่ว่า มีผ้ายางมารองพื้นเพื่อเก็บกักน้ำให้เขาอยู่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่มี
ถ้าไม่มีผ้าใบรองเนี่ยคือดินข้างล่างช่วงนี้จะเป็นดินร่วน
ครับ
จะทำให้น้ำไหลผ่านออก เก็บไม่อยู่
อ๋อ
ซึมไปหมด หลังจากเราปั้นมา
ถ้าไม่มีผ้าใบมารองพื้น
ฮะ ครับ
ดินตรงนี้เป็นดินร่วน
ครับ
แล้วถ้าเราน้ำมาใส่เลยเขาจะซึมไหลออกไปหมดเก็บน้ำไม่อยู่
ระบายไปใช่ครับ ครับ
โอ้นี่ก็เป็นแนวคิดนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่
แล้วเราปั๊มน้ำขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างปรับค่า
ครับ
pH ของน้ำให้มัน
ครับ
balance พอดีสมดุลแล้วก็ถึงเอาไปรดต้นไม้
ครับผม
จะงามกว่าถ้าเรา ลดน้ำดูดขึ้นมาจากบ่อบาดาลโดยตรงเลยนั้น อาจจะไปเจอแร่ไปเจออะไรต่างๆขึ้นมานี่ไม่ดีครับ
ครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นแนวคิดของท่านนะครับว่าถ้าเกิดเรานำน้ำบาดาลเข้าไปลดอย่างต้นไม้เราไม่เฉพาะโกโก้จะพืชทุกอย่างน้ำไม่มีความเป็นกลางก็คือมีกรดมีด่างเยอะค่า pH ของน้ำมันยังไม่เป็นกลางเวลาไปลดแล้วอาจจะไม่ทำให้พืชเจริญเติบโตงอกงามเพราะฉะนั้นต้องเอามาพักไว้
ครับ
ท่านครับเราเอามาพักไว้ประมาณกี่วันถึงดึงขึ้นไปลดได้ครับ
จริงๆแล้วนี่ ปั๊มได้เติมตลอดแล้วก็ ลดไปได้จริงๆตรงนี้นะของผมเนี่ยก่อนที่จะ เอาไปทำสวนเสร็จไปแล้วนะผมเตรียมไว้เป็นเดือน
อ๋อครับผม
ฮะ
คือจริงๆแล้วเอามาใส่ไว้เสร็จแล้วพักคืนสองคืนแล้วก็สามารถดูดไปใช้ได้เลย
ช่วงนี้ใช้ได้เลยเพราะว่าน้ำเก่ามันอยู่เยอะแยะหมดเลยนะครับเราจะเติมได้เลยครับ
น้ำเก่าอยู่มีอยู่แล้ว ก็สูบ มาใส่
ครับ
ดึงน้ำเก่าไปใช้
ครับ
ก็สามารถใช้ได้เลย
ครับ
ครับผมอันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีหรือว่าเกษตรอัจฉริยะเราไม่ใช่ว่าทำพืชอะไรแล้วเราไม่มีเทคโนโลยีมีการแปลงหรือว่าปรับปรุงพัฒนา ก็จะทำแบบเดิมเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะตอบรับหรือว่าได้ผลประโยชน์มันอาจจะไม่ได้เต็มที่อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
แล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องมือเช็ควัด ตรวจน้ำ
ครับ
ว่า สภาพน้ำเป็นอย่างไร นะ
<laughs> ครับผม
ไม่แพง ตัว200-300 บาท
ครับผมครับครับ
อ่า ปรับสภาพได้หมดเลยครับ
ครับเราสามารถสั่งซื้อได้หรือไม่งั้นก็ไปตามร้านขายพวกเครื่องมืออุปกรณ์วัสดุนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ไปซื้อเครื่องมือวัดค่าของน้ำความเป็นกรดเป็นด่าง
ครับ
นะครับเรา
ฮะ
มันมีทั้งค่าวัดน้ำแล้วก็ค่าวัด pH ของดินนะครับเราก็สามารถเอาที่จะเอามา
ใช่ ครับ
ทดลองทดสอบก่อนที่จะนำไปใช้นะครับในไม่ว่าจะเป็นดินก็ตามหรือว่าจะเป็นน้ำก็ตามอันนี้น้ำใสสะอาดมากครับนี่โอ้โห ดีมากเลยครับตรงนี้นะครับยังมีอีก2สวนที่ปลูกโกโก้ไว้
อันนั้นเป็นบ่อดินเลยบ่อดิน
บ่อดินเลยแต่ไม่มี
คือน้ำซึมตลอดไม่ต้องปูผ้าใบ
อ๋อน้ำมันซึมอยู่มาใต้ดินเลย
ครับ
ครับน้ำก็จะเต็มอยู่ในบ่อ
ตลอด ตลอด
ตลอด
น้ำเยอะครับทั้งปีนั้นดี
อ๋อไอ้ตรงนั้นนะ2บ่อนั้นที่ผมไปดูนะครับเดี๋ยววันหลังเข้าไปเดี๋ยวตอนบ่ายๆเย็นๆตอนนี้แดดร้อนมากครับท่านครับ
ครับ ครับ
เบอร์โทรของท่านครับเฮียครับ
ครับ 098
098
2 289 1949 ครับ
2891
949
949ครับท่าน
ครับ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 
เสียสุพันธ์
เฮียโจ
หรือเฮียโจนะครับท่านเสียสุพันธ์หรือเฮียโจที่โดยทั่วไปที่เขาเรียกกัน
ครับชื่อเล่นชื่อเล่น ครับครับ
นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านเฮียโจ
ครับ
ที่เคารพเป็นอย่างสูงครับต้องกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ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 